มาดริดเล่นได้แค่นี้ในวันนี้นะ อย่าว่าแต่แพ้เขาไม่ได้แชมป์เลยครับ ยิงเขาได้ สอง ลูกนี่ก็บุญแล้วนะ เอาจริงๆ ก็จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนัดชิงชนะเลิศซูเปร์โกปาเดเอสปัญญาปี สองพันยี่สิบหก ในรูปแบบของเอลกลาซิโก้ครับ ก็เป็นทางด้านของบาร์เซโลนาที่สามารถเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้ในสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง ครับ วันนี้นะครับตอนแรกที่เริ่มเกมมาเนี่ยเรอัลมาดริดมาเล่นคล้ายๆว่าเป็นแผนรับรอสวนใช่ไหมแต่หลังจากนั้นครับเพื่อนๆหลังจากประมาณสัก สิบยี่สิบ นาทีแรกของเกมเนี่ยเริ่มเป็นรับรอโดนเรื่อยๆครับ <laughs> แล้วก็โดนจริงๆนะครับแต่ดันมีประตูที่แบบโอ้โหใช้คำว่ามีความสามารถเฉพาะตัวเยอะครับแล้วก็มีดวงด้วยลูกแรกนี่คือต้องชมวินิครับโอ้โหทำดีมากวิ่งโซโล่คนเดียวเข้าไปยิงครับอีกลูกหนึ่งกอนซาโลกาเซียก็ปฏิกิริยาไวครับแต่ก็บอลมันก็เข้าทางนิดนึงแต่นอกเหนือจากประตูที่ได้แบบเนี้ยนะเกมวันนี้ไม่มีอะไรสู้เขาได้เลยครับเออคือเหมาะสมแล้วที่เขาจะได้แชมป์อ่ะเออถ้าเราได้ก็คงเขินๆประมาณนึงอะนะเรื่องของชาบีอลอนโซ่เนี่ยผมก็มองว่าเขาเองน่าจะต้องปรับเรื่องแผนการเล่นแผนการแข่งขันเวลาเจอทีมใหญ่สักหน่อยไม่อยากให้กลัวไม่อยากให้หงอจนเกินไปเพราะว่าพอมาเล่นลักษณะเป็นเกมรับซะเยอะเนี่ยสุดท้ายมันก็โดนจริงๆครับถ้าเกิดเขาเจาะเข้ามาได้ผมเองเนี่ยรู้สึกว่าควรปรับควรแก้เรื่องของระบบเป็นหลักเลยชื่อชั้นของนักเตะไม่ได้แย่เลยครับเรอัลมาดริดณเวลานี้แล้วพอระบบมาลงตัวเนี่ยความเข้าใจนักเตะมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะสุดท้ายเนี่ยการเชื่อมกันระหว่างนักเตะก็สำคัญกับเกมใหญ่ๆหรือว่าจริงๆก็ทุกๆเกมนะอ่ะก็ว่ากันไปครับแสดงความเสียใจกับแฟนราชันชุดขาวทุกคนด้วยนะก็ต้องพูดว่าเขาดีกว่าเราจริงๆในครั้งนี้นะครับยินดีกับแฟนบาร์ซ่าอีกครั้งครับอารามาดริด